ค่ะวันนี้คุณครูเบลกับคุณครู Omyim นะคะ <laughs> จะมาสอนเพลงของ Twice นะคะ Moonlight Sunrise เริ่มต้นนะคะ 1 ปรบมือ 2 สะโพกไปขวาสะโพกด้วยลูก 2 3 กับตรงกลาง 4 วน 5 อยู่ตรงนี้ปุ๊บม้วนมือ 6 แตะขาซ้ายข้างหน้ามือซ้ายอยู่บนปุ๊บจังหวะที่ 7 เปลี่ยนมือไปทางขวาพร้อมยกสะโพก 7 8 เก่งมาก อันนี้คือ 1 8 แรกอีก 1 รอบ 5 6 7 8 ปรบ 1 2 3 4 5 and 6 7 8 จากตรงนี้ 7 7 8 ก้าวขาขวา 1 หัน 2 ปึ๊บ สะโพกยกขึ้นที่ 3 4 แล้วก็เดินจังหวะ 5 6 7 8เอาท่ามารวมกันแต่แรก 5 6 7 8 1 2 3 4 5 and 6 7 8 7 9วางขาซ้าย ขาขวาหมุน 1 หัน 2 สะโพกขึ้น 3 4 เดิน 5 6 7 8 โอเค 5 1 2 3 4 5 6 and 7 8 1 1 2 3 4 เดิน 5 6 7 8 โอเค step ต่อไปนะคะเราต้องเรียนทีละอย่างเอามือกับขา ทีนี้เราทำมือก่อน มือคือ 1 2 3 4อีกทีหนึ่ง 1 ตรงกลาง 2 ลงข้างล่าง 3 อยู่ตรงกลางข้างล่าง 4 เฉียงเฉียงข้างบนทีนี้ขาคือขวา ขวาถอยหลัง ขวาถอยหลัง ซ้ายก้าวหน้า ซ้ายได้ไหมขอขาอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4จำได้ไหม ลองพร้อมมือกับขาสิ 9 1 ถอย 2 ถอย 3 ข้างหน้า 4 เก่งมากอีกที 1 2 3 4ทีนี้จังหวะที่ 5 เราก้าวขาขวามาข้างหน้าเราทิ้งมือไปข้างหลัง 5 สะโพกข้างหน้า 6 ชิดขามา 7 และ 8จำได้ไหม คือข้างหลังคือสะโพกไปข้างหลังนะลูกนะเมื่อกี้ไปอีกรอบหนึ่ง 5 6 7 8 9 1 2 3 4 ก้าวขาขวามาข้างหน้ามือซ้ายข้างหลัง 5 สะโพกไปด้วยนะ 6 เก็บ 7 ยก and 8 ทีนี้จังหวะนี้เหมือนเดิมเลย เราแค่ turn ขาก้าว one ขวา 1 หัน พอจังหวะที่ 2 เรายกสะโพกขึ้น 2 3 4 ใช่แล้ว แล้วก็เดิน 5 6 7 8 pose จบก้าวขวาข้างหน้า ไป one two three four five six seven eight one หัน two three four five six จำได้ไหม ตบมือ Moonlight sunrise five six seven eight one two three four เดิน five six ก้าวขวาข้างหน้ามือข้างบนนะ one two three four five six seven and eight หัน one two three four and อีกนิดนึงเป็น 0.75 ไป Moonlight sunrise 1 2 3 4 ดี 5 6 ก้าวขวา Moonlight sunlight ไป Moon ขึ้น ลงขึ้น โอเค pose ด้วย
Moonlight, sunrise, baby, come be my starlight. Moonlight, sunrise, baby, just to make you stay. Sunrise, baby, let's do it all night. Moonlight, sunrise, I can't.